วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับทุกคน ซึ่งเราจะต้องเลือกอันทีมใหญ่สี่ห้าสี่คน เพราะว่ามันจะมีคนเยอะกว่า เรื่องแบบใหญ่ๆ นี่มันก็จะมีอุปกรณ์ให้ซื้ออันนี้ผมซื้อแล้ว อันนี้อย่าคิดว่ามันเป็นเครื่องตกแต่งนะครับทุกคน มันไม่ใช่เครื่องตกแต่ง มันคือเครื่องช่วยนะ มันจะมีบอกอยู่นะ รองเท้าซันทาลักอะไรอะไรก็เกี่ยวกับ แล้วก็ท่าทาง วิธีใส่ท่าทางก็แค่เข้ามาแบบนี้ ติดตั้งอุปกรณ์ ใส่ได้สูงสุดสี่อัน แล้วก็มี skin อันนี้ก็เป็นไอ้อันนี้แหละ ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกเครื่องช่วย แล้วเราก็จะ มาเล่นกัน ไปหาที่ที่เพื่อนเขาจะวางประตูที่เรากดให้ มันมี skin นะทุกคน ผมใส่ skin สีเขียวไว้ จริงๆก็แบบอันที่แรกที่ผมเปิดเลยดูอะ วันหนึ่งมันจะหาหาวิธีซื้อได้อันหนึ่งอะมันเป็นการสุ่ม ผมว่าเราจะได้ซื้ออะไรบ้าง ใช่ ตรงนี้แหละที่ปลอดภัยที่สุด แล้วแม่งโคตรจะเอฟเฟกต์เลย พวกมุงพวกมีมเชี่ยอะไรมาหมดเลยเนี่ย อุปกรณ์เสริมที่เรามีนะครับ นี่คือท่าเต้นนะ แล้วเวลาเราใส่ท่าเต้นนะ นี่มันจะมีเสียงเพลงออกนะบอกไว้กวนตีนขึ้นมา ส่วนไอ้รูปมือนี่ เอาไว้เปิดนะครับ แต่อันนี้มันไม่ให้เปิด ก็จะมีบางท่าเต้นที่ให้ ใช้ นั่งได้ แล้วมันก็มี และวิธีซื้อมันก็จะมีเคสให้ทำอยู่ให้ควรไปทำเอา ไอ้วิธีซื้อ skin เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้แต่ตัวผม ผมสามารถซื้อใช้ skin ได้มันจะเป็นสีเขียวแล้วก็มีแบบสีทองด้วยนะครับ แต่สีทองมันหายากน่าจะแพงอยู่ไม่เคยเห็น มันมีให้ใส่ skin ทุกอันแหละแค่ หาให้เจอมันจะเป็นสุ่มว่าให้ซื้ออะไรบ้าง เฮ้ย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 ไม่ใช่ว่ามันเด้งขึ้นมาปุ๊บเดียวเลย
I, I say, uh.
เพื่อนเขาก็ครับ เอามึงจะไปไหนกูอยู่ตรงนี้เนี่ย อ่าอาเซโย สูงสุดมันวางได้สามอันแต่ถ้าทุกคนอยากวางให้ได้ห้าอันหนุน ได้ห้าอันทุกคนก็ต้องซื้อกระเป๋ามา ที่ผมใส่กระเป๋า มาแล้ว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  วิ่งหนีผมแนะนำให้วิ่งวงกลม แต่ต้องให้มันวงกลมแบบยาวๆหน่อยนะไม่ใช่สั้นๆมันตามทันได้ เพราะมันเร็วไงมันจะหลุดโค้ง โอ้ยอาเซโยอาโปโล อาช่วยนิว ล้มจนได้มาชุบกูหน่อยสิเพื่อน เฮ้ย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 ชุบกูหน่อย ชุบกูหน่อย อุ้ยชนะ วิธีการเล่นก็ easy บวย ส่วนหน้าแมปทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะเพราะผมเปลี่ยนแมปทุกคนก็น่า ใจถึงอยู่นะทุกคนแต่มันอาจจะมีหัวบังได้ไม่ ต้องอยู่อยู่ให้มันครบแบบหน้าเลย ซื้อมันยืนเต้นอ่ะ แต่บางคนก็ดีนะมาช่วยเราถึงแม้จะมีเสียงสัตว์ประหลาดมาตาม ผมก็ใช้สเต็ปจุกวงกลมแบบสั้นๆซึ่งมันมีวิธีจุกแบบเป๊ะวงกลมแบบนี้แล้วก็ค่อยแบบนี้ แต่เวลาจะหนีผีแล้วผีมันด้านหน้าให้ทุกคนกะให้มันพอดีแล้วก็ค่อยกระโดด มันจะหนีได้เว้ย ไม่งั้นก็ต้องเดินสวนกับมันอ่ะ ทีเล่นก็แค่นี้แหละครับทุกคน เดี๋ยวผมจะออกไปทำอะไรบางอย่าง เออไปตายก่อน อือวิธีหนี อืม ไอ้พวกนี้นี่ต้องใช้ไอ้สิ่งนี้ไอ้พวกนี้ผมมีสี่สิบเว้ย แต่มันจะมี quest อยู่ตรงมุมขวาบน มุมซ้ายบนนี่แหละ มุมขวาบน พวกนี้ก็เป็นพวกช่วยเนี่ยไอ้กระเป๋าที่ผมซื้อเนี่ย สามารถวางของได้ห้าอัน ก็มีท่าเต้น นี่ ถ้าเวลสูงขึ้นก็จะสามารถซื้อของได้มากขึ้น แต่ว่าไอ้พวกนี้ไฟฉายกับอันนี้ก็ดีนะแต่อันนี้ดีสุด มี skin อันนี้อันนี้จะเป็นเครื่องจับเวลาดีสุดละ อันนี้เป็นเครื่องทำให้ความเร็วอันนี้ก็ประตูซื้อหน่อย สัตว์ประหลาดจะสามารถยื้อสัตว์ประหลาดได้หน่อยหนึ่ง วิธีใส่ก็แค่เข้ามาด้านล่างสองอันเนี้ย อันนี้เป็นอุปกรณ์ วิธีใส่ก็แค่กด รูปรูปคล้ายๆกระดาษน่ะ มันมีสกรีนให้ เนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ผมใส่สีเขียว คือตอนแรกผมคิดว่าเนี่ยมันเป็น skin ของไอ้ไอ้เนี่ย ผมกดไป ผมก็เลย ลองกดด้านล่าง โอเค ใช่ด้วย ผมใส่นี้ดีกว่าดีกว่า แท้จริงที่ผมมีทั้งหมด แล้วมันก็มีให้ให้ให้เติมยี่สิบบาทเพื่อเป็นไอตัวนี้ได้ด้วย ตัวนี้อย่างนี้กะ นี่ก็แค่พวกสนับสนุนอะเติม Robux ได้ อยากได้ coin เล่นเอาก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดอยากได้เร็วๆก็แค่เติมอะ พัน coin สามร้อยแปดสิบ coin สองร้อยห้าสิบ Robux อันนี้น่าจะ skill skin นะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์อะ หรือ skin ของไอตัวเนี้ย เออ ก็มีแค่นี้แหละสำหรับเกมนี้ สามารถกดแสดงเพื่อเล่นได้ หรือกดเล่นเพื่อดูได้เหมือนกัน เกมนี้ก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบาย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยที่สำคัญอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วย ไปละ See you again.